มาต่อกันที่ทำไมเพศหญิงจะต้องจ่ายเบี้ยประกันแพงกว่าเพศชายนะครับผมขอแบ่งเป็น2แบบเนาะก็คือเบี้ยประกันของทุนชีวิตกับประกันสุขภาพ ประกันสุขภาพก็คือการรักษาพยาบาล แล้วก็โรคร้ายแรงอะไรแบบนี้เพศหญิงจะจ่ายมากกว่าเพศชายเพราะว่ามีความเสี่ยงมากกว่า ถ้าตามหลักทฤษฎีเนาะก็เพศหญิงเนี่ยจะมีนมแล้วก็มีมดลูก ซึ่งเพศชายก็มีนมใช่ไหมมีนมเหมือนกันแล้วก็อะไรที่ทดแทนมดลูกก็คืออัณฑะแต่ว่าเพศชายจะไม่มีประจำเดือนทำให้ความเสี่ยงในเรื่องของมดลูกเนี่ยต่อหรือว่าอัณฑะเนี่ยมันจะน้อยแตกต่างกันเนาะไม่ใช่แค่เรื่องมะเร็งอาจจะเป็นเรื่องของเยื่อหุบมดลูก เนื้องอกมดลูก ช็อกโกแลตซีสต์เชื้อ HPV อะไรประมาณนี้เกี่ยวกับมดลูกต่างๆ ซึ่งมันเป็นส่วนหนึ่งที่ไม่ร้ายแรงเท่ามะเร็ง แต่มันอาจจะนำพาไปสู่โรคมะเร็งได้ทำให้การรักษาของผู้หญิงเนี่ยจะมีโอกาสได้รับการรักษาที่มากกว่าเพศชายทำให้เบี้ยสุขภาพเนี่ยจะสูงกว่านั่นเอง แต่เพศชายเนี่ยจะไปแพงในเรื่องของทุนชีวิตมากกว่าเพศหญิง เพราะตามสถิติแล้วนะครับเพศชายจะใช้ชีวิตแบบที่มันเสี่ยงมากกว่าทำงานที่เสี่ยงมากกว่าทำให้เพศชายนั้นอาจจะมีโอกาสที่ใช้ชีวิตและตายง่ายกว่าเพศหญิงนั่นเอง ผู้หญิงตายยากอะไรประมาณนั้นเนาะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่มีประกันอยู่แล้วอยากจะรู้ว่าตัวเองนั้นทำประกันไว้เลยไม่อยู่ มีมากไปก็ไม่ดีใช่ไหมมีน้อยไปก็ไม่ดีก็เป็นผลประโยชน์ของบริษัท เราควรจะมีประกันที่มันพอเหมาะกับความพอดีของเราในแต่ละคนไปซึ่งมันแตกต่างกันดังนั้นถ้าอยากให้ผมดูให้หรือว่าอยากปรึกษาผมก็ปรึกษาได้ฟรีนะครับก็ตาม contact ด้านล่างได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับ